นิมนต์กราบครับ โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภควตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภควันตังสัทธัมมังสสังฆัง อิเมหิสกาเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามังสาธุโนภันเตภควาสุจิราปรินิพุโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเรทุกตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อันธมยังพุทธัสสะภควโตปุพนาภครังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อันธรรมยังพุทธาภิปุติงกโรมาเส โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควา โยอิมังโลกังสเทวกังสมาลกังสพัมมกังสัสสมณพรหมณิงปะชังสเทวมนุสาส ยังอภิญญาสาธิกาตวาภเวเสสิโยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังสัทธังสัมมยังชนังเกวะระปริปุณณังปริสุทธังพรัมมจริยังปกาเสสิตามหังภควันตังอภิปูชยามิตามหังภควันตังศิลสานามามิ หันธรรมยังธรรมาภิกิติงกโลมาเส โยโสสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิตามหังธัมมังอภิปูชยามิตามหังธัมมังศิลสานามามิ หันธรรมยังสังฆาภิกิติงกโลมาเส โยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ มีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิหาถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสะตามหังสังฆังอภิปูชยามิตามหังสังฆังศิรสานามามิ หันธรรมยังรัตนปยัปปะคถาโยเทวะสังเกละปริตะตะพัญจ มาเส พุทโธสุสุโธกรุณามหันนโว โยสันตติฆาภลลาละโลจโน โลกัสสปาปูปฏิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอามาทะเลนะตังธัมโมปฏิโปวิยสาสสะทุโน โยมะกะปาคามะปะเพนะปินนะโก โลกุตตโลโยจะตถาปฏิปโน วันทามิธัมมังอามาทะเล นะตังสังโฆสุเทตาทยติเทตสันทิโต โยทิปสันโตสุขตานุโพทโก โลลปะหิโนอริโยสุเมตโส วันดามิสังฆังอามาทะเลนะตังอิเจวะเมกันอภิปูชเนยกังวัตถุตยังวังทยังดามิสังฆตังปุญญังมายายังมะมะสาภุปัทวามาโหตุเวตาสปภาวสิทธิยาวิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธธัมโมจเตสิโตนิยานิโกอุปสมิโกปรินิพานิโกสัมโพธคามีสุปตาปเวทิโต มายังตังธัมมังสุตวาเอวังชานามาชาปิปิทุกขาชาราปิทุกขามรณังปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมานะสุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโค ยามปิชังคารณปิตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาเสยยาทิทังรูปูปาทานขันโท เวทนูปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโทสังขารุปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโทเยสังปริยายะทารามาโนโสภควาเอวังพหุลังสาวเกวิเนติเอวังพาทาจะปนาสภควโตสาวเกสุอนุสาสนีพหุลาปวัตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติเตมยังโอตินนามหาชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหิทุโกตินนาทุกขปเรตาอาเปวนามิมาสเกวราสทุขังทังทังสทาปฏิยาปัญญาเย ธาติกิลาปรินิพุตังติตังภควันตังอุทิสารหันตังสัมมาสัมพุทธังสัทธาอาราสมา ตาสมิงภควติตังมจริยังจารามาภิกขุนังสิกขากาชีวสมาปนาตังโนธัมมจริยังอิมาสเกวราสตุขังทังทังสหันตกิริยา สังวัตตุติ อันธรรมยังตังขปิจเวคณาปะทังพนามาเส ปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิยาวะเทวาสีตาสะปฏิฆาตายะอุณหาสะปฏิฆาตายะยาสมาคสวาตาตปาสิริงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายะยาวะเทวะหิริโกปินาปฏิชาธนาตังปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวทวายนามัทายนามันตนายนาวิภูสนายะยาวะเทวะอิมาสกายาสริติยายา ยาวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายาอิติปุรานันจะเวทนังปริหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิยาตลาจะเมภวิสติอนวัจตาจะพาสุวิหารโรจาติปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวะเทวาสีตาสะปฏิฆาตายะอุณหาสะปฏิฆาตายะดังสมากัสวาตาตปาสิริงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายะยาวะเทวะอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสันดานารามังทังปฏิสังขายโยนิโสกิลานะปัจจยาเพสาชปริคาลังปฏิเสวามิยาวะเทวะอุปันนานังเวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะอาพยาปัชฌาปนาตายาติ อันธรรมยังทาปฏิกูลปัจเจเวคณาปะทังพนามาเส ยะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมาตเมเวตังยะทิตังจีวรังตะพุตะพุญชโกจะปุคโลธาตุมาตะโกนิสัตโตนิชีโวสุญโยสัพพานิปนะอิมานิจีวรานิอชิโคชนิยานิอิมังโปติกายังปัตตวาอติริยาชิโคชนิยนิชายันติยถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมาตเมเว ยะทิทังปิณฑปาโตตะพุตะพุญชโกจะปุคโลธาตุมาตะโกนิสัตโตนิชีโวสุญโยสัพโพปนายังปิณฑปาโตอชิโคชนิโย อิมังโพธิกายังปัตตวาอติวิยาชิโคชนิโยชายันติยถาปัจจยังปวัตมานังธาตุมาตเมเว ยะทินังเสนาสนังกพุตพุญชโกจะปุคโลธาตุมาตโกนิสัตโตนิชีวสุญโยสัพพานิปนะอิมานิเสนาสนานิอธิโคชนิยานิอิมังโพธิกายังปัตตวาอติวิยาชิโคชนิยานิชายันติยถาปัจจยังปวัตมานังธาตุมาตเมเว ยะทิทังคีลานปัจจยาเพสัชปริคาโรกคุปปุญชโกจะปุคโลธาตุมาตโกนิสัตโตนิชีโวสุญโย โอปนายังคีลานปัจจยาเพสัชปริคาโรอธิโคชนิโยอิมังโพธิกายังปัตตวาอติวิยาชิโคชนิโยชายันติ อันธรรมยังปฏิปานกถาโยภนาวาเท ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเรทะเลโพธิละเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุภูชิตาโสทิงกโรเตนะวิหารมันตะเลเทราจะมัจจานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา อามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัพปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาพุทธาเยปิยาจะสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาสิกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรตุสังขยังอาตุจิรังสตังธัมโมธัมมะทราจะปุคลาสังโฆโหตุมะมะอาวะอาทายะจะทยายะจาอัมเหระกตุสัพธัมโมสัพเพปิตามจาริโนพุทธิสัมปาตุไมยังนะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสโตพุทธิ
ภาวายสัตตานังสวิตังเตหุเมขณิมาตาปิตาจะอัตตระจังนิจังรักขันตุปุตตะกัง
เอวังธัมเมนะราชาโน
ปารังรักขันตุสัพพทา
อะหังสุขิโตโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข
นิทุโกโหมิปาสจ ทุกข์อเวโรโหมิปราศจากเวรอภยาปัจโชโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอานิโกโหมิปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอาตานังปริหารามิขอให้ข้าพระเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่ามีเวรมีภัยอย่าจองล้างจองผลาญซึ่งกันและกันเลยอาพยาปัจจาโหตุจงอย่าพยาบาทอาฆาตอย่าปองร้ายเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหตุจงอย่าลำบากกายอย่าคับแค้นใจเลยสุขีอาตานังปริหารันตุจงเป็นผู้มีความสุขบริหารตนปกครองตนรักษาตนให้พ้นจากความทุกข์เป็นสุขเป็นสุขเถิดสัตว์ทั้งหลายที่กำลังได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากความทุกข์สัตว์ทั้งหลายที่กำลังได้รับความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปข้าพุทธเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วขอจงเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้เกิดปัญญาญาณทั้งชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานและขอที่ส่วนบุญกุศลนี้ไปถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์และญาติทั้งหลายมิตรสหายทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายที่ยังอยู่ก็ตามที่ล่วงลับไปแล้วก็ตามที่ละลึกได้ก็ตามที่ละลึกไม่ได้ก็ตามขอให้ได้รับส่วนบุญกุศลด้วยกันทุกท่านและขออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั่วหน้ากันเถิดอาหนึ่งขอให้ชาติไทยพระพุทธศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์จงยืนยงดำรงมั่นเป็นหลักชัยของไทยปราศจากภัยพิบัติอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นขอให้คณะรัฐบาลและประชาชนคนหญิงแผ่นดินไทยอยู่ในศีลในธรรมมั่นในสุจริตธรรมประกอบกิจจงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์จงมั่งมีสีสุขพ้นจากความยากจนเข็ญใจปราศจากภัยพิบัติอุบัติเหตุ อุกาสะอุกาสะนะโอกาสะมิข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอสมาทานเอาซึ่งพระกรรมฐานขออนิกสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิและพระวิปัสสนาญาณขอจงมาบังเกิดขึ้นจงขันธสันดานของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะตั้งสติภำหนดไว้ที่ลมหายใจเข้าออกหรืออาการพองอาการยุบของท้องตลอดถึงกำหนดเดินจงกรมสติตั้งมั่นอยู่ในอิริยาบถใหญ่ทั้งสี่และอิริยาบถย่อยทั้งหลายหรือสติตั้งมั่นอยู่ในรูปนามในปัจจุบันหรือตั้งสติกำหนดไว้ที่หูในขณะฟังธรรมสามหนและเจ็ดหนร้อยหนและพันหนด้วยความไม่ประมาทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด